Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
เมืองหอยหลอด ยอดลิ้นจี่ มีอุทยานรอสอง แม่กลองไหลผ่าน นมัสการหลวงพ่อบ้านแหลม นี่คือจังหวัดสมุทรสงคราม
สมุทรสงครามน้ำลือเรื่องเมืองคนกล้า
จังหวัดสมุทรสงครามประกอบด้วย สาม อำเภอ คืออำเภอเมือง อำเภออัมพวา และอำเภอบางคนที สถานการณ์ของยาเสพติดอยู่ในระดับเบาบาง การแพร่ระบาดส่วนใหญ่อยู่ในเขตชุมชนเมืองที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่น การค้ายาเสพติดส่วนใหญ่เป็นนักค้ารายย่อย ยาเสพติดที่มีการแพร่ระบาดคือ ยาบ้า ไอซ์ กัญชาตามลำดับ สำหรับกลุ่มบุคคลที่เป็นกลุ่มเสี่ยงจะเป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงาน วัยรุ่น และเยาวชนทั่วไป สรุปผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การป้องกันกลุ่มผู้มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หนึ่ง การสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดเด็กและเยาวชนในสถานศึกษา เป้าหมาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน ดำเนินการแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน สอง สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมป้องกันแก้ไขและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด เป้าหมาย สามสิบสาม แห่ง ดำเนินการแล้ว สามสิบสาม แห่ง สาม การสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานประกอบการ จำนวน สิบห้า แห่ง ดำเนินการแล้ว สิบห้า แห่ง ยุทธศาสตร์ที่สอง การแก้ไขปัญหาผู้เสพติด ผู้ติดยาเสพติด หนึ่ง การบำบัดรักษาในระบบสมัครใจค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เป้าหมาย แปดสิบ คน ดำเนินการแล้ว หนึ่งร้อยสิบ คน บำบัดในโรงพยาบาล เป้าหมาย สามสิบ คน ดำเนินการแล้ว ห้าสิบ คน สอง การบำบัดรักษาในระบบบังคับบำบัด เป้าหมาย สองร้อยสี่สิบ คน ดำเนินการแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน สาม การบำบัดรักษาในระบบต้องโทษ โรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองราชทัณฑ์ เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ดำเนินการแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ยุทธศาสตร์ที่สาม การสร้างและพัฒนาระบบรองรับการคืนคนดีให้สังคม หนึ่ง การติดตามผู้ผ่านการบำบัดรักษาแบบครบวงจร หนึ่งจุดหนึ่ง ติดตามในระบบสมัครใจบำบัดค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ติดตาม สี่ร้อยสี่สิบแปด คน ดำเนินการแล้ว สี่ร้อยสิบห้า คน ดังนี้ อำเภอเมือง สองร้อยสามสิบห้า คน อำเภออัมพวา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน และอำเภอบางคนที ยี่สิบหก คน หนึ่งจุดสอง ระบบบังคับบำบัดเป้าหมาย แปดสิบ คน ดำเนินการแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน หนึ่งจุดสาม ระบบต้องโทษ เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน ติดตามครบ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน ยุทธศาสตร์ที่สี่ การควบคุมตัวยาและผู้ค้ายาเสพติด หนึ่ง การจับกุมคดียาเสพติดในฐานความผิดสำคัญให้ได้ร้อยละยี่สิบของการจับกุมในคดียาเสพติดทั้งหมด ดำเนินการแล้ว สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คดี คดีสำคัญ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คดี คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ของกลางยาบ้า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เม็ด หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดเจ็ดสอง กรัม ไอซ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า กรัม และกัญชา สาม ต้น สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง กรัม สอง การจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดตามหมายจับค้างเก่าข้อหาสำคัญ เป้าหมาย สี่ ราย ดำเนินการแล้ว สี่ ราย สาม ตรวจค้นจู่โจมในเรือนจำ เป้าหมาย หนึ่งร้อย ครั้ง ดำเนินการแล้ว สองร้อยแปดสิบ ครั้ง ยุทธศาสตร์ที่ หก การสร้างสภาพแวดล้อมเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด จัดตั้งชุดปราบปรามยาเสพติดและจัดระเบียบสังคม จังหวัดละหนึ่งชุด และอำเภอแห่งละหนึ่งชุด เพื่อตรวจตราป้องกันและเฝ้าระวัง การควบคุมพื้นที่เสี่ยง ปัจจัยเสี่ยง สถานบริการ ร้านเกมอินเทอร์เน็ต เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่ง ดำเนินการแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบ แห่ง ยุทธศาสตร์ที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมภาคประชาชน หนึ่ง การเสริมสร้างความเข้มแข็งหมู่บ้านชุมชน ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง หมู่บ้านที่ไม่มีสภาพปัญหายาเสพติด เป้าหมาย สองร้อยหกสิบหก หมู่บ้าน ดำเนินการแล้ว สองร้อยหกสิบหก หมู่บ้าน หนึ่งจุดสอง แก้ไขปัญหายาเสพติดหมู่บ้านในพื้นที่เฝ้าระวังเบาบาง เป้าหมาย ยี่สิบหก หมู่บ้าน ดำเนินการแล้ว ยี่สิบหก หมู่บ้าน หนึ่งจุดสาม แก้ไขปัญหายาเสพติดหมู่บ้านในพื้นที่เฝ้าระวังปานกลาง เป้าหมาย สิบสี่ หมู่บ้าน ดำเนินการแล้ว สิบสี่ หมู่บ้าน หนึ่งจุดสี่ แก้ไขปัญหายาเสพติดหมู่บ้านในพื้นที่เฝ้าระวังมาก เป้าหมาย สอง หมู่บ้าน ดำเนินการแล้ว สอง หมู่บ้าน สอง เสริมความเข้มแข็งหมู่บ้านชุมชน หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดังนี้ สองจุดหนึ่ง หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน อำเภอละหนึ่งหมู่บ้าน เป้าหมาย สาม หมู่บ้าน ดำเนินการแล้ว สาม หมู่บ้าน สองจุดสอง หมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป้าหมาย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กองทุน ดำเนินการแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กองทุน สองจุดสาม หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป้าหมาย ยี่สิบ หมู่บ้าน ดำเนินการแล้ว ยี่สิบ หมู่บ้าน สองจุดสี่ ศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป้าหมาย สามศูนย์ ดำเนินการแล้ว สามศูนย์ สองจุดห้า ศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป้าหมาย สิบสาม ศูนย์ ดำเนินการแล้ว สิบสาม ศูนย์ ยุทธศาสตร์ที่ แปด การบริหารจัดการ หนึ่ง งบประมาณตามแผนปฏิบัติราชการจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดได้รับการจัดสรร สี่ล้านเก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เบิกจ่ายเรียบร้อยแล้ว คิดเป็นร้อยละร้อย สอง งบประมาณสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับการจัดสรร หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท เบิกจ่ายเรียบร้อยแล้ว คิดเป็นร้อยละร้อย สาม งบประมาณสำนักงานปปส.ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับการจัดสรร เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพัน บาท เบิกจ่ายเรียบร้อยแล้ว คิดเป็นร้อยละร้อย การรณรงค์ป้องกันยาเสพติดแบบเคลื่อนที่ จังหวัดสมุทรสงคราม โมบายทีม จัดตั้งชุดวิทยากรรณรงค์ป้องกันยาเสพติดแบบเคลื่อนที่ จังหวัดสมุทรสงคราม จำนวน สอง ชุด เข้าไปดำเนินการเสริมความเข้มแข็งในหมู่บ้าน ชุมชน สถานศึกษา สถานประกอบการ และพื้นที่เฝ้าระวัง เพื่อควบคุมและลดปัญหายาเสพติดของจังหวัดสมุทรสงคราม สำหรับการดำเนินงานการปฏิบัติราชการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางสาวจิตราพรหมชุติมา ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ได้มอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการของจังหวัดสมุทรสงคราม แก่หัวหน้าส่วนราชการเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานของจังหวัดสมุทรสงคราม ให้บรรลุผลสำเร็จเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลต่อไป
สายชนแม่กลองเหมือนดังละอองน้ำตก ใสดังกระจก เปรียบดังจิตใจเจ้าของ พี่ลอยรักให้ ฝากไปในสายแม่กลองขอเชิญให้น้องครองความรักไว้เถิดนา สายชนเชี่ยวนะ